ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เที่ยวเมืองไทยหลงรักประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เอกสิทธิ์เหนือระดับคามลี่ The Ultimate Experience บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ปั๊มปตท. Friendly Design ทันสมัยสดใหม่เสมอ ล่าสุดดร.ไพรินทร์ชูโชติถาวร CEO ของปตท.ได้มีนโยบายปรับโฉมใหม่ สถานีบริการน้ำมันกว่า 1,300 แห่งทั่วไทย ให้ยิ่งสะดวกปลอดภัยก้าวไกลสู่ AEC CEO ปตท.พาเรามาชมโฉมใหม่ของปั๊มปตท.ต้อนรับประชาคมอาเซียนปตท.ยุคใหม่ครับ CEO ครับได้ปรับปรุงอะไรบ้างครับ CEO ครับ
เราได้ปรับปรุงในหลายส่วนนะครับ แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอารยสถาปัตย์นะฮะที่เราเรียกว่า
ครับ
Universal Design
โอ้นี่กะจะแซงหน้าญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับนี่ฮะปตท.ตอนนี้ครับ
อ๋อแน่นอนครับ
<laughs> คือแค่อาเซียนนี่อาจจะน้อยไปใช่ไหม
จะเป็นมาตรฐาน ใช่ครับ
นี่แต่นี่ ผมว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งแน่ๆคืออาเซียนเราอันดับหนึ่งใช่ไหม
แน่นอนครับ เพราะว่าเราเริ่มขยายอย่างเงี้ยไปในลาว ในกัมพูชาแล้ว
ป
ป
ตท.
ตท.
ปั๊มดีมีอารยสถาปัตย์
ปั๊มดีมีอารยสถาปัตย์
เย
เย้
้ นอกเหนือจากปั๊มปตท.แล้วธุรกิจการโรงแรมยุคใหม่ก็มีการปรับตัวเพื่อรองรับการขยายตัวของตลาดนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้นและผู้พิการจากทั่วโลก อย่างที่โรงแรมรีเจนท์ชะอำจังหวัดเพชรบุรีที่มีอายุเก่าแก่กว่า 30 ปีปัจจุบันก็ได้มีการปรับปรุงอารยสถาปัตย์ทั้งในส่วนของห้องพักและแหล่งพักผ่อนต่างๆของโรงแรมให้มี friendly design มากขึ้นครับ สวัสดีครับคุณปีมานคร
สวัสัดีค่ะคุณกฤษณะคะ
บ จากนี้ไปมองไปข้างหน้า
ใช่
ครับช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
คาดหวังไว้ยังไงบ้างครับในส่วนของภาคเอกชนครับ
ค่ะเราก็คาดหวังไว้ว่าช่วง1ปีตรงนี้นะคะเราจะแก้ปัญหาที่ผ่านมาให้เรียบร้อยเน้นคุณภาพแล้วต่อไปเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะคะตลาดใหม่ๆอย่างเช่นตลาดของ
ครับ
ผู้สูงอายุซึ่งเป็นตลาดใหม่นะคะสิ่งเหล่านี้หรือผู้ที่ใช้วีลแชร์อย่างนี้เป็นต้นเราต้องดูแลคนเหล่านี้ด้วยนะคะ
นี่ครับมาเจอต้นสนยักษ์ที่นี่สวนสนก็สวนสนนะครับผมว่ายังสู้ยากนะครับนี่ฮะ คุณปิยมานครับโอ้โหนี่ต้นสนนี่อายุสักกี่สิบปีหรือเป็นร้อยปีนะครับ
โอ้ยตั้งแต่เรามีที่นี้50 ปีตรงนี้ก็มีอยู่แล้วนะคะดิฉันคิดว่าคงเป็น100 ปีแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ
ก็ รีเจนชะอำเราก็คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้นะคะต้นไม้ทุกต้นที่นี่เนี่ยถ้าเผื่อจะตัดอะไร GM ต้องขออนุญาตนะคะค่ะ
การปรับปรุงพัฒนาธุรกิจโรงแรมเพื่อรองรับกลุ่มผู้สูงอายุ หรือผู้พิการหรือใครก็แล้วแต่ที่นั่งวีลแชร์ อย่างเช่นที่นี่รีเจนชะอำของคุณปิยมานเนี่ยได้มีการปรับปรุงพัฒนาอะไรบ้าง
ค่ะ
ตรงนี้นี่เป็นกลุ่มบ้านพักริมชายหาดนะครับ
ค่ะแล้ว ค่ะเราเรียกว่าอนาวาน่านะคะที่นี้เราก็มีชายหาดมีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะก็ไม่ไกลจากห้องนะคะ
ครับ ก็จะเป็นทางลาดที่เข็นไปได้ทั่วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนปกติก็เดินได้อยู่แล้วสะดวกอยู่แล้วนะครับเราไปดูห้องวีลแชร์นะครับ
ใช่ใช่ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ก็อย่างที่ว่าไม่มี step นะ non step นี่ non step รีสอร์ทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ คุณปิยมานครับโอ้โหนี่ขั้นแรกของโรงแรมหรือรีสอร์ทที่พัก
ค่ะ
ที่ใช้บริการได้สำหรับคนทุกวัย
ค่ะ
ก็คือทางเข้าต้องไม่มีขั้นหรือ step ต่างๆนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับโอ้โหเข้ามาไม่มี step นะรอยต่อของ โซนต่างๆใช่ไหมครับก็จะเป็นทางลาดหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญครับนี่ฮะห้องน้ำ นะครับโรงแรมที่พักนอกจากที่นอนที่นั่งเล่นนะครับคือห้องน้ำเลยนะครับหัวใจสำคัญนี่ฮะไม่มี step เลยฮะเป็นทางลาดหมดเลยครับคุณปิยมานครับ
ค่ะ
ตอนออกแบบตอนแรกนี่เราต้องให้นโยบายพิเศษไหมครับเรื่องพวกนี้ครับ
มีค่ะ
ยังไงครับ
มีค่ะก็บอกสถาปนิกว่าเนี่ยเราตั้งใจนะคะสำหรับจะมีห้องบางส่วนสำหรับผู้ที่ต้องใช้วีลแชร์ค่ะ
ครับ นี่ฮะนี่ห้องอาบน้ำนะครับ นี่สำหรับคนปกติหรือว่าผู้สูงอายุผู้อะไรก็
ก็มีที่นั่งได้ ค่ะ
อาบได้นะครับนี่ฮะ นี่นะครับโรงแรมไทยยุคใหม่ร่วมใจพัฒนาอารยสถาปัตย์
เมืองไทยเมืองท่องเที่ยวเมืองอารยสถาปัตย์
เมืองไทยเมืองท่องเที่ยวเมืองอารยสถาปัตย์ ช่วงหน้าททท.จัดงานใหญ่ปักธงเที่ยวไทยสิงหามนุษย์ล้อพาแม่เที่ยว